มึงควายน้อยควายน้อยของสมศักดิ์เจริญฟาร์มชาแนล กดไลค์กดแชร์มาด้วยจ้า กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า พาพี่น้องมาดูควายดูควาย ควายไปขาย <coughs> ควายหน่อยหน่อยควายดอนก็มี คนก็เอาไปเรื่อยๆอยู่เนาะควายน้อย
หกหมื่นหกหมื่นครับ
แม่ลูก
หกหมื่นแม่ลูก
อืมคู่นี่หกหมื่นนั่นห้าหมื่น
ลูกแม่
ควายแม่น้อย หมื่น
มุ่งไปไปห้ามไปแล้วไป
ได้ลูกจักตัวแล้ว เออ
โอ้ได้ลูกจักตัว
เออได้ลูกจักตัว
ผมว่าประมาณสอง
เออ อันสอง มันก็มันลูกที่สอง คูณ นี่อันตัวใหญ่ ลูกตัวแม่ตัวผู้เนาะ
แม่ตัวแม่
ตัวแม่อีก เบิ่งควายไปเลี้ยง ควายหน่อยกำลังตะปอตะแปะเนาะหลาย ตัวนี้ก็มีตัวนี้แล้วจ้าก็เลยก็แชร์หน่อยได้จ้า ดูควายดูควาย ราคากันหลาย มาชมมาชม